นี่ นี่บ้านบ้านไหนวะแม่บ้าน
ก็ใส่กระแปงเจ้า
สันกำแพงนี่แม่อย่างนะครับ
แม่ใบเจ้า
แม่ใบแล้วก็ลูกชายเหรอเจอ
น้องจิตอนครับ
หลานครับผม
ฮะ
น้องจิตอนครับ
น้องจิตอนครับผม
จื้อ
จิตอนครับ
จีตอน
ครับผม
โอ้ นี่ครับ แม่ใบครับน้องจีตอนบ้านสันกำแพงครับ วันนี้แวะมาเก็บยอดผักบุ้ง
เจ้า
อ่าก็กลางน้ำรูปหัวใจอ่าตามสบายเลยไหมครับ
เจ้า
เอาไปหนาบมอกแล้วนี่
หนับกับพี่กะปิเจ้า
สุดยอดน้ำลายไหลเลย <laughs> นี่ครับอ๋อ
อ๋อ นี่มาถ่ายคลิปเลย
ครับมา
รดน้ำ
หดน้ำแล้ว
ไหวกูเตรียมมันด้วยหลานน้อย
แหละเออ
สองขวบวันนี้มา
นี่แหละถ้าแล้วผมก็มาไล่เก็บแต่มันนี่แหละลำดี กรอบหวานอร่อย เออ แม่ใบกับน้องจิตนี่ก็
นั่นนั่นทายอย่างนั้น
จิตอน
ด้อน
นะ
ลงหักในใจกะ
ลงใน YouTube G.Folk Sport ผมนี่กะ
อ๋อ ผมเคยหันอยู่ครับ
เคยหันอยู่เลย
ครับ ผมไป ลูกเสือครับ
ไปลูกเสือโอเคอ่าไปติดตามเฮียเดี๋ยวเขาได้ลงคลิปละ <laughs> ก็ตอนนี้ครับมาแล้งละก็ ผม เติมน้ำถัง ต่อน้ำได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ต่อนะครับแล้วก็ผม เอาสายยางไปหดน้ำต้นไม้ตีมันอยู่ใกล้ๆแถวห้านตัว ก็บ่ได้เน้นเติมต่อเลยทีเดียว ตอนแรกก็ว่าจะอยู่ถึงสัก หกโมงแลงก็ปิกแต่ปรากฏว่าตอนนี้สี่โมงกว่าๆก็ ต้องปิกแล้วฮะสาเหตุเนื่องจากแดดนี่ฮะ บดไปละ เครื่องสูบพลังงานแสงอาทิตย์เริ่มแบบมีแห้งแล้วครับ ก็ผมลืมข้อนี้ไปนะ นี่ฮะบรรยากาศของหนองเล็งทราย สบายๆนะฮะ แหล่งอาหาร นี่ขนาดเป็น ปลาโคปลาหญ้าเนี่ยแต่ยังมียอดผักบุ้งคือเก็บกินนะฮะ บ้านสันกำแพง ผักบุ้ง ถ้าเปรียบเทียบกับผักบุ้งจีนกับผักบุ้งนี่ผมว่าสู้ผักบุ้งแบบนี้บ่ได้ฮะถ้าเอาไปหนาบกับน้ำพริกกะปินี่ รสชาติต่างกันเยอะครับ แต่ถ้าอู้ถึงความสะดวกแล้วก็ กินหมู ผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยก็ ต้องยกมือผักบุ้งจีน โดยเฉพาะผักบุ้งเพื่อสุขภาพจีโฟของเราครับนี่โฆษณาเหียน้อย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าน้ำมันไหล แห้งไหลก่อยสักหมกฮื้อนะฮะ ก็วันนี้ก็คงจะเป็น อัปเดตคลิปสุดท้ายของภารกิจของผมวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะต้องกลับไปเตรียมตัวที่จะเข้าไป เฝ้าแคมป์ต่อนะฮะ กลางคืนเฝ้าแคมป์ กลางวันมาหดน้ำต้นไม้ฮะภารกิจตอนนี้เริ่ม อันนี้ละ นี่ฮะ ความแรงของน้ำมันเหลือประมาณนี้เองนะครับ จากเดิมทีต่อหนึ่งมันจะใจเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าไหลประมาณนี้ก็คงจะเกือบชั่วโมงนะครับ เกิงๆเลยทีเดียว อ่ะผมจะ เอาต่อทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูต่อ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่ๆละวันนี้ เจอกันใหม่ วันพุธ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ